My heart, make my heart stop. You understand? My heart, make my heart stop. Yeah. You understand? I'm a heartthrob. Make my heart stop. Make my heart stop. I've been popping all these pillies, make my heart stop. Make your head bounce, make your heart rock. With my crew now, on my laptop. She got thick thighs, she get pork chopped. I'm a heart.
สวัสดีครับ ชื่อไม้ไม้ครับ VJ สังกัดกอดครับ ID DANUSUN 05 ครับ
จุดเริ่มต้นการเป็น VJ ของไม้ครับ มันเริ่มต้นจากอะไรเอ่ย
จุดการเริ่มต้นเพราะว่าอยากพิสูจน์ตัวเองครับ เป็นคนที่ ชอบแสดงออกแต่ไม่มีพื้นที่ แล้วเราก็อยากให้รู้ว่าเราทำได้ เราอยากพิสูจน์ครอบครัวว่าเราในวัยตอนนั้นก็ประมาณ15 มั้ง ก็แบบว่าอยากเป็น VJ อยากทำงานหาเงินเลี้ยงตัวเองได้ เราก็ทำมาเรื่อยๆทำมาเรื่อยๆก็ ระยะแรกก็ทำมาก็รู้สึกว่าเหนื่อยอะไรเงี้ย ผมทำ VJ มาจริงๆ 4 ปีแล้ว ช่วงปีแรก 2 ปีแรก 3 ปีแรกผมมีระเบียบมากนะ ผมตื่นมาไลฟ์ทุกวัน เวลาบ่าย 2:30เนี่ยต้องตื่นแล้วบ่าย 3:30ขึ้นไลฟ์อะไรเงี้ย เลิกเรียนมาก็กลับมาไลฟ์อะไรเงี้ย จนกระทั่งแบบเริ่มมีฐานแฟนคลับ เริ่มประสบความสำเร็จเมื่อ จริงๆเพิ่งต้นปีที่แล้วเองนะ เนี่ยครับ ก็ความอดทนความพยายามครับ เป็น VJ
แล้วสไตล์การไลฟ์ของเรามันเป็นแบบไหนฮะ
เป็นแนว entertain ครับ ตลกธรรมดา แต่ไม่เหมือนห้องอื่นอะไรเงี้ย ห้องอื่นจะแบบขายตลก แต่ส่วนใหญ่ห้องผมขายหน้าตา
คิดว่าเขาชื่นชอบเราตรงไหน
บอกไปเลยครับหน้าตาเลย จริงๆนะขายการ entertain ครับ สนุกเป็นกันเองครับ ก็เป็นคนที่ยิ้มเก่งครับ แล้วก็อย่างอื่นก็เก่งด้วย นะ ก็ลองได้
เคยเจอ user แปลกๆไหมเป็นยังไงบ้าง
เคยเจอครับ
ยังไง
user แปลกๆที่ direct มาหา แล้วก็โชว์ของลับให้ดูเยอะมาก
จริงเหรอ
จริงครับ
ยังไงอ่ะเล่าให้ฟังหน่อยตอนนั้นมันยังไงคือทักทายกันในห้องหรือยังไง
ใช่ครับทักทายกันในห้องเขาจะพิมพ์ข้อความแบบว่า รักนะคะ คิดถึงนะ ลงไลน์แล้วทักหาด้วยนะ จะพิมพ์มาโดยที่แบบไม่มีสาเหตุ เขาถึงนี่แล้วนะทำงานเหนื่อยไหม พิมพ์ feel แฟนมากๆแล้วก็จะทักมาใน direct ส่วนตัว ข้อความหลังไมค์ว่าทำร้ายนู่นนั่น แล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้ดู <laughs> ครับ
เราแก้เกมยังไงบ้างตอนนั้น
แล้วก็ส่งของเรากลับไป <laughs>
เป็นวิธีการแก้เกมที่ดีมากโอเค
เราก็ไม่ตอบเราก็เพิกเฉยครับ
VJ คนไหนเป็นไอดอลในการไลฟ์บ้างครับ
VJ Idol ผมมี 2 คนครับ เขาเรียกว่าแบบอย่างก็คือจะมีก๊อตเทียนวันพี่ติ้งกับ HN เฮนวดเป็น 2 คนที่เขาเรียกว่าคอยสอนหลายเรื่อง <laughs> มีหลายเรื่องเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเที่ยวหมายถึงให้เราเที่ยวให้น้อยลงตั้งใจทำงานหมายถึงวิธีการไลฟ์อะไรเงี้ยเขาจะคอยสอนคอยบอกตลอดการเป็น VJ ผมพูดได้เลยว่ามันไม่ยากเพราะว่า VJ อ่ะเราไม่ใช่เป็นคนแรกที่เราทำคนทำมันมีคนทำมาก่อนแล้วมันก็เหมือนกันที่มีคนปูทางไว้ให้เราก่อนแล้วแต่แค่ระหว่างทางเราเจออะไรไม่เหมือนกันต่างคนต่างมีอุปสรรคต่างมีปัญหาที่เข้ามาต่างกันการเป็น VJ สำหรับทุกคนเลยไม่เหมือนกันแต่แค่ความสำเร็จมันมีคนที่ทำให้เราเห็นแล้วว่ามันเป็นยังไง ครับ เป็น VJ จริงๆสิ่งที่เราต้องทำคือการ entertain ครับเป็นตัวเองครับถ้าเราเป็นตัวเองคนจะชอบในแบบที่เราเป็นเราไม่ต้องพยายามเป็นอย่างอื่นเพราะว่าคนที่รักเราก็คือคนที่จะอยู่กับเรา แล้วถ้าเราเป็นตัวเองเขาก็จะอยู่กับเราเพราะว่าเราในแบบของเรามันมีแค่เราแค่คนเดียวมันไม่มีใครเป็นแบบเราได้ครับ
อยากจะขอบคุณสังกัดขอบคุณสายเปย์ยังไงบ้าง
แบ่งเป็น2 part แล้วกันครับเอาเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดก่อนคือสังกัดคนในสังกัด ครอบครัว GOD อย่างที่บอกครับผมพูดตลอดว่า GOD ไม่ได้เป็นว่าสังกัด GOD มันแปลว่าครอบครัวผมโตมาได้ก็เพราะ GOD ผมอยู่ได้เพราะว่า GOD สายเปย์อยู่กับเราได้ไม่นานแต่คนที่อยู่กับเราได้ตลอดคือพี่น้องคุณทุกคนขอบคุณพี่ๆขอบคุณพี่บาสขอบคุณมีแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆ VJ พี่ๆ VJ ทุกคนด้วยครับส่วน part ของสายเปย์ก็ขอบคุณครับที่คอย support ขอบคุณที่ชอบเราในแบบที่เราเป็นไม่ต้องพยายามให้เราเป็นแบบอื่นแล้วก็จะทำให้มันดีต่อไปครับสำหรับการเป็น VJ
ครอบครัวได้ใครเป็นคนในครอบครัวบ้างอ่ะ กี่คนกี่คนเออเออ
ขอยืมนิ้วมืออีก10 คนหน่อย <laughs> ไม่มีพูดเล่นว่าผมน่ารักที่สุดในโลกแล้วไม่มีอยู่แล้วแต่ว่าน้องกิฟต์เชอรี่น้องวาอีกตั้งมากมายไม่ยอมเรียกกัน
เอ้ย
<laughs> พูดเล่นพูดเล่น